สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า หลังจากที่เกี่ยวหญ้าให้งัวแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้า เข้าป่าอีกละพี่สองพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้เห็ดหยังแหน่จ้ะ แต่ว่าก็เก็บมาบ้างแล้วนะจ๊ะเนาะ เห็ดถ่าน เห็ดเผาะ หลายคนเด้อนี่ น้องสาวเห็นเห็ดเผาะ น้องสาวเอิ้นจ้ะทุกคนจ้า ไปทางไหนได้ล่ะ เตะก้อนหินล้มปากคาบซะ หลายดอกบ่ ใส่ดิ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เต็มกำมือแล้วตอน ปึ๊บ เอาลายลายให้เห็ดเผาะขี้คร้านล้าง ใส่เห็ด โอเค
ดอกใหญ่เด้อ
ว้า ป๊าด มีแต่ดอกใหญ่ ดูอะทุกคน ว้า ได้เห็ดมาแน่แล้วจ้ะพี่น้อง
คุณ น้ำก้อนหินขลอขลอ
ไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งกัน เออ เอา เอา เอา
ได้เห็ดตัวนี้
จะได้ไปแกงอีกคือเก่าล่ะ
เขาว่าเป็นเห็ดแบบนี้มัน
แม่นบ่
ตาลายบ่
แม่นบ่ แม่น
โอ้ย นั่น
นั่นเห็ดตัวนั้นอุยุอยู่
ตัวคนตาลาย
หาว่าคุณ
นี่แม่นเบิดเลย
แม่นเบิดเลย ดูดู
บ่แม่นหยังเลย ตาลาย
ว้าย ดูทุกคนจ้า
แง่เข้าตา
เต็มเลย ดูดู
ว่ามันหากพริก
มันหากพริก อึ๊บ โอ้โห ใส่อีก ใส่อีก ไปทางคุณจ้าทุกคน หลายดอกตัวนั้นเต็มเลย ดูดู ว้า โอ้ หลายจ้ะทุกคน แม่นตัว
บ่แม่นเก่า ดอกเก่ามันติ
มาใหม่ นั่น โอ้ อันนั้นเน่าแล้ว อันใหม่ก็มี อันเก่าก็มี ปนกันอยู่
เน่าวะเนี่ย
บ่
เกิดเป็นเน่าเลยเว้ย เอามาหามื้อนั้นบ่เห็นเนาะ ดี
นั่นอีก นั่นอีก น่าสิได้พอแกงอยู่เด้พี่น้องจ๋า ได้หลายเติบเลยเด้ บ่ได้เฮ็ดหยังมาแน่ หม่องละดอกสองดอกเลยบ่ได้ถ่ายทุกคนได้เบิ่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาหากันจ้ะ เขาสิพ้อบ่จ้ะ โอ้ย พี่เต็มเลยพี่ พุ่น เห็นแล้ว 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 ทุกคน น้องสาวว่าแม่นเห็ดบ่พะนะว่า แม่นบ่น่ะ เอามีดใหญ่มา เพราะว่าสิมาเอาหน่อโจดจ้ะทุกคน มาสับหน่อโจดจ้ะน้อง ก็เลยเอามีดใหญ่มา เถอะทะนี่จังหน่อยนะจ้ะทุกคน โอ้ ไปป้อไฟคักๆ นี่แหละพี่น้องว่ะ โอ้ย จ้ะทุกคน โอ้ ไข่ใหญ่คัก ว้า มันไข่ใหญ่แท้ โอ้โห
อยู่ดินทรายนะ
โอ้ ว้า ลองดู ไข่ใหญ่องค์นงใช่จ้ะทุกคน โอ้ หาอีกจ้า หาทุกคนจ้า บริเวณเห็ดเกิดกระไดไทยเบิ่งนะจ๊ะเนาะ เพื่อผู้ใดอยากหานะจ๊ะเนาะทุกคนจ้านี่ แล้วก็มันสิเกิดกับต้นจิกเด้อจ้านี่ กับพุ่มจิกนี่แหละจ้านี่ นี่ นี่ สังเกตเบิ่งจ้าทุกคนจ้า สังเกตดีๆ ยังสิเห็นเด้อจ้า เขียวอุ้มทุ่มป่ากระไดจ้าทุกคน น้องสาวชวนลงไปข้างล่างหาเห็ดถ่านแล้วจ้า สิได้เอาหน่อโจด สิได้กลับบ้านกันจ้า ไป ไปกันจ้า เบิ่งเห็ด โอ้ย พี่ตะกิน เต็มเลย เฮ้ย เพีย ดูพี่น้อง เพีย อยู่ในใต้ก้อนหิน อึบ เฮ้ย เฮ้ย พี่กระเมียน จะ ว้าย เพีย โอ้ มันๆ จ้า เห็ดถ่านนั่นล่ะจ้า อุ้ย ดอกงามงาม โอ้โห เห็นอีกแล้วจ้า เห็นอีกแล้วจ้า ไปไปไปเอาจ้า อึ๊บ ไป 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 อึ๊บ โอ้ย ดอกใหญ่ดอกหนาดีแท้
อีกดอกนึงนะ
โอเค นี่อีก อุ้ย สองดอก สามดอก คุณเถอะกินพี่
ไปเพราะนั่นไง
พี่ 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 ดู
นั่นนะ
เป็นจุ่มเลย โอ้ ว้าย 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 อึ๊บ พี่
เกิดขึ้นมาใหม่นะ
หั่น ว้าย สิได้พอแกงจะหินี่แล้ว ดอกหนาตึกเลยจ้ะทุกคน แกงแซ่บเห็ดถ่าน ดอกอ่อนๆ อยู่จ้ะทุกคน งาม ดอกนี้ หาไปเรื่อยๆ จ้ะ เดี๋ยวก็พอแกงเอง เก็บไปเก็บมาพอแกงแล้วเด้อทุกคน เก็บไปเก็บมาพอแกงแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวเบิ่ง เฮ้ย เก็บไปเก็บมาก็พอแกงเด้อล่ะจ้า
เกิดขึ้นมาใหม่
ปาด ดอกนั่นดิ โอ้โห
ยังบ่เฒ่าเด้ก่อน
อ่อนๆ อยู่ เกิดใหม่ ปวด โอ้ เบิ่งทุกคน ดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย มันมาดอกใหญ่แท้ ดอกเห็ดถ่านกระเด็นเอ้ย พุ่นน่ะ พี่น้องว่า ฮะ ตัดขาเอาจ้า พุ่นน่ะ โอ้ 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 ยุงกัดหนา หู หู มากัดเจ็บแท้ ตัดขาเอาจ้า ใส่พุ่นน่ะ น้องสาวจับเจ็บอยู่พุ่น ไวๆ อยู่พุ่นน่ะ ว่ะ เออ นี่ นี่ อีกดอกนึง นี่ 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 นี่
ใส่เด้อนี่
นี่ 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 อยู่นี่ก็แม่น
พี่
พี่ พี่ พี่ ลูกพี่ มาเก็บ มาเก็บ เพีย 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 เต็มเลย โอ้ โอ้ เพีย ว้า โอ้ จะดอกยังไง ว้า โอ้ เนี่ย เนี่ย ดู เห็ดแหม โอ้ ทุกคน ได้หลายแล้ว ได้หลายแล้วบัดนี้ เอาไปเห็นเห็ดดี โอ้ย พอเห็ดหลายจ้ะทุกคน น้องสาวก็ไปพ้ออีกแล้วจ้ะทุกคน เพีย โอ้ ไปพูดอีกดอกหนึ่งบักใหญ่เลยจ้ะทุกคน เพีย ว้าว ดูดู โอ้ย ว้า โอ้ อ่อนๆ อยู่จ้ะ จ้ะทุกคน โอ้ย ดู ว้าว นี่ มันเกิดใหม่จ้ะพี่น้อง นี่ ว้า เบิ่งสิให้เบิ่งกะต่าเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อ เพีย พวนน่ะ ทุกคน เห็ดมีแต่งาม ไปหาต่อจ้า ยังมีหม่องหาอีกอยู่จ้า ทุกคนจ้า นี่จะหน่อโจดนี่ นี่ เนี่ยเฮามาเอา ต้มจิ้มแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหามาอีกก่อนจ้า จ้าทุกคน หน่ออ่อนๆ ก็มี นี่จ้ะ นี่ หวานจ้วยเลยแหละจ้ะทุกคน ทั้งหวานทั้งกรอบ เบิ่ง ขออนุญาตเอาก่อนเด้อจ้ะทุกคนจ้า พุ่น อยู่ในป่าพุ่น ในกอพุ่นจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตหมุนเอาก่อนจ้า จะได้ฟ้าวได้ จะได้กลับบ้านยุงกัดนะจ้ะ พุ่น พ้อเห็ดปวกน้ำแกงจ้ะพี่น้อง แกงบักใหญ่เลยจ้ะ เห็ดกระไดนี่ หน่อโจดเฮากะพอได้กินจ้ะทุกคน พุ่น สองคนพี่น้อง พี่หนู นั่น พ่อน้องสาว พอแล้วส่ำนี้ พอได้กินกลับบ้านได้ เมื่อยแล้วจ้ะทุกคนจ๋า ไปบ้านกันจ้า โอ้ย ทุกคนจ๋า ความโชคดีจ้ะพี่น้อง เห็ดขอนม่วงจ้า โอ้ย แต่ยังหัวแท้ ขี่รถมาเหลียวเห็น เอาซะเลยจ้ะทุกคนจ้า งามงาม ต้นม่วง 100% เด้อจ้ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามาแย่ไข่มดแดงอยู่จ้ะ เอาไปตืมกัน โอ้ โอ้ย โอ้ย เฒ่าจีนเอ้ย มันต้องผู้หนึ่งเก็บอ่ะ เออ ได้ละ บ่เขาเหยียบลงตัว อึบ อึบ เอาซ้ำนี่ เอาซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง เอาอันนั้นเอาไว้ เดี๋ยวอย่าไปแกะ ให้มันเกิดอีก ค่อยมาเอาอีก ไป เอาซ้ำนี่จ้ะทุกคน
งามเลยจ้ะ
งาม เจียบไปกัน ขอนม่วงแท้ 100%